崩溃的
ในโอกาสต่อไป
有了这三个参照点。
จะได้แสดงพระธรรมเทศนา
第一，中华民族
คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
正常承载力，
เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ
向生命支持系统的崩溃
ทางด้านจิตตภาวนา
步步为营。第三，
และ
中国崩溃的生命线
การพิจารณา
人口是3到4亿，
ให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง
坚持第四，
ตามลำดับไป
最悲观的预测是，由于中国生态环境各方面
ตามที่
均已
เราทั้งหลายได้พากัน
任何时候都会因
บำเพ็ญสมถะ
一方面严重的突发灾难
คือสมาธิ
而引发社会经济的总崩溃。
เพื่อให้จิตใจของเราสงบนั้น
人口可能在这条生死线上
การปฏิบัติ
是增长，这意味着即使中国有可能
ต้องเป็นไปด้วยความสม่ำเสมอ
也将长久的在生死
และด้วยความจริงใจต่อข้อปฏิบัตินั้น
曾历经诸多劫难，但没有
ไม่ใช่
如此危重。
เป็นแต่เพียง มานั่งเฉยๆหรือฝืนใจทำ
大饥荒，
ต้องมีความศรัทธาปสาทะในข้อปฏิบัติ
多年军阀混战，
ให้เกิดขึ้นในจิตใจของตน
蹂躏17省的太平
คือทำสมาธิทุกครั้ง
争夺土地、人民
ความสงบจะเกิดขึ้นหรือไม่สงบขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น
山河
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคำนึง
都不曾像。
เพียงแต่รู้ว่าสมาธิเป็นของดี การอบรมจิตให้สงบเป็นของดีเป็นของประเสริฐ เป็นเหตุให้เราทำความดีพูดดีคิดดี ที่ว่าสมาธิจะเกิดหรือไม่เกิดนั้นไม่ต้องคำนึงนั้น แท้ที่จริงเวลาที่เราทำสมาธิทุกครั้ง สมาธิเกิดขึ้นกับเราทุกครั้งแต่ว่าเกิดมากเกิดน้อย ถ้าเกิดน้อยก็เกิดไม่รู้สึกทางจิตใจ ถ้าเกิดมากก็เกิดความรู้สึกทางด้านจิตใจ สมาธิที่เกิดน้อยๆที่ยังไม่รู้นั้นมันฝึกฝนอบรมบ่อยๆเข้าก็จะเกิดความรู้สึกชัดเจนขึ้น จนเกิดความสงบ จิตที่ มีความสงบนั้นคือจิตที่มีพลัง มีพลานุภาพ เพราะความสงบนั้น เป็นการรวมกระแสจิตต่างๆ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปทางอื่น ให้มารวมอยู่จุดเดียว เมื่อจิตมารวมอยู่จุดเดียว ดูอยู่สิ่งเดียวเพ่งอยู่สิ่งเดียว หรือสงบอารมณ์ตรึกอยู่อันเดียว จิตก็ปลอดโปร่ง ผ่องใส เมื่อเกิดความผ่องใส ก็จะเกิดคุณคือปัญญาต่อไป แต่ความผ่องใสที่จะให้เกิดปัญญานั้น ต้องเกิดบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำมากๆ ความผ่องใสทางจิต จึงจะมีพลานุภาพมากขึ้น ทำให้เกิดปัญญาคือความรู้ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง เฉพาะอย่างยิ่งคือ รู้ด้วยปัญญา ที่เกิดจากความสงบ ของสมาธิ แท้ที่จริง จิตของเรานั้นควรฝึกฝนอบรมด้วยสมาธิ ส่วนความเห็น ซึ่งเรียกว่าทิฏฐิ ต้องฝึกฝนได้ด้วยปัญญา สมาธิหรือสมถะกับปัญญา จึงมาเป็นคู่กัน สมาธิกับปัญญาที่มาเป็นคู่กันนั้น ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในบางครั้งต้องใช้ปัญญาก่อน แล้วจึงจะสงบ บางท่านก็เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ คือมีปัญญาพิจารณาก่อนแล้วสมาธิจึงเกิดขึ้น ในบางครั้ง ทำใจให้สงบ เพ่งใจให้สงบ แล้วจึงมีปัญญาขึ้น บางท่านก็เรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา สมาธิกับปัญญานี้อาศัยซึ่งกันและกัน เป็นไปเพื่อ อบรมจิตและทิฏฐิ ให้อยู่ในเขตที่ถูกต้องที่ดีงาม ไม่ให้ เป็นมิจฉา สมาธิหรือมิจฉาทิฏฐิ อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความไขว้เขวด้วยประการต่างๆ ความเห็น หรือความคิดอ่าน ทางทิฏฐินั้น เป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติ ในบางครั้งจิตเป็นสมาธิมีนิมิต แต่ถ้าหากว่าทิฏฐิ ไม่ตรงไม่ดีพอก็จะไขว้เขวเข้าใจผิด ในอารมณ์ของสมาธิเป็นอื่น เช่นสำคัญว่าได้บรรลุธรรม ชั้นนั้นชั้นนี้เป็นต้น ดังนั้น ปัญญาความรอบรู้ความรอบคอบ ความเฉลียวฉลาด จึงเป็นคุณธรรมที่เลือกเฟ้น พิจารณาสอดส่อง ให้ได้พบของจริง อารมณ์ที่ผ่านปัญญากลั่นกรองซึ่งเรียกว่าธรรมวิจยะ ได้ดีแล้ว ก็จะจับหลักในการปฏิบัติได้ถูกต้อง อันหนึ่งสมาธิกับปัญญาที่ว่าเป็นมาเป็นคู่กัน ต่างอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนั้น คือใจต้องสงบก่อน หน้าที่ของใจจะสงบได้ก็ต้องอาศัยสมาธิ และเมื่อใจสงบแล้ว ใช้ปัญญาจึงจะ เฉลียวฉลาด จึงจะมีข้อธรรมะ ให้รู้ให้เห็น ว่าสิ่งใดควรละสิ่งใดควรเจริญ เฉพาะอย่างยิ่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ทรงสอนนั้น เช่นให้มีศีล ก็เพื่อ ให้ละอกุศล หรือวิติกรรมโทษทางอย่างหยาบๆที่จะพึงล่วงทางกายกับทางวาจา ให้หมดไป สอนเรื่องสมาธิ ก็เพื่อกำจัดปริยุทธานกิเลส ในส่วนกลางคือ นิวรณ์ที่ทำให้จิตใจกุ้มลุมด้วยประการต่างๆให้หมดไป สอนให้บำเพ็ญภาวนาปัญญา ก็เพื่อกำจัดอย่างละเอียด กิเลสอย่างละเอียด ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของตนเพราะกิเลสชนิดนี้ ในยามปกติที่ไม่มีอะไรมายั่วยวนจะไม่เกิดขึ้น ต่อเมื่อมีสิ่งที่มายั่วยวนจึงจะเกิดขึ้น จึงเรียกว่ากิเลสชั้นละเอียด หรือเรียกว่าสัญโยชน์คือกิเลสที่ผูกสัตว์ไว้ หรือเรียกว่าอนุสัยกิเลสที่ ฟักตัวนอนตัวซุกซ่อนอยู่ในจิต เหมือนกับตัวหนอน ที่ กัดเข้าไปกิน ก้านกิ่งไม้ แล้วซ่อนตัวเข้าไปอยู่ในกิ่งไม้ ในยามกลางวันก็จะไม่เห็นตัวมัน เห็นแต่รอยใบไม้กิ่งไม้ถูกกัด ถูกทำลาย ครั้นเมื่อเวลามืดค่ำก็จะออกมากินอีก ปรากฏตัวกลางคืน กิเลสชั้นอนุสัยนอนเนื่องอยู่สันดานก็คล้ายคลึงกัน ต่อเมื่อมีอาหารคือสิ่งที่ยั่วยวน กิเลสนี้ก็จะแสดงออกมา แล้วแต่ว่าอาหารนั้นเป็นชนิดใดเป็นชนิดของราคะราคะก็เกิดขึ้น เป็นของอยากได้โลภะโลภะก็เกิดขึ้น เป็นอารมณ์ของโทสะโทสะก็เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นต้น เป็นอาหารที่ทำให้เกิดความยั่วยวนชวนใจ สมาธิ มีหน้าที่ระงับ กิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ จิตที่เป็นสมาธิ ระงับนิวรณ์ได้หมดแล้วมิใช่พ้นจากกิเลส และไม่ใช่ เป็นพระอริยบุคคล ยังอยู่ในขีดแห่งความเป็นปุถุชน ที่ กิเลสที่ละไปแล้วนั้นจะกลับคืนขึ้นมาได้อีก มันไม่ได้ตายสงบอย่างมากก็เพียงสลบเท่านั้นเอง มันไม่ได้ตายหมดไป อย่างมากก็เพียงสลบไป ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบ แล้วก็กลับกลายฟื้นขึ้นมาอีก ต้องอาศัย ปัญญาคือความเฉลียวฉลาด เพราะปัญญานั้น ขุดคุยแผ่เบี้ยแผ่ส่วนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เห็นโดยกระจ่าง เปิดเผยสิ่งที่ลี้ลับ ให้กระจ่างให้เห็นชัดตามความเป็นจริง สมมติว่าที่ท่านสอนว่า สรีระร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ชีวิตนี้ร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยง ปัญญาก็สืบสาวพิจารณาดู ไม่เที่ยงอย่างไรแปรปรวนไปอย่างไร ดูตัวเองบ้างเห็นผู้อื่นมาเปรียบเทียบบ้าง นึกสภาพเมื่อเราเกิดใหม่ๆเป็นเด็กเป็นทารกเล็กๆแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นจนบัดนี้ล้วนแล้วแต่ถูกความเปลี่ยนแปลง อยู่เสมอมา และความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นอนิจจังนี้ ไม่ใช่ว่าจะหยุดอยู่เพียงเท่านี้ ยังเปลี่ยนแปลงไปจนแก่จนเจ็บจนตาย ตายแล้วก็ยังไม่หยุดอีก เปลี่ยนแปลงไปขึ้นพองอืดเน่า ขึ้นพองอืดเน่าแล้วก็ยังไม่หยุดอีก แตกฉีกขาดน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเปรอะเปื้อน แล้วก็ยังไม่หยุดอีก เปลี่ยนแปลงไปจนเลือดเนื้อเหล่านั้นแห้งติดกระดูก ความเปลี่ยนแปลงก็ยังไม่หยุดอีก เนื้อเลือดที่แห้งติดกระดูกเหล่านั้นก็เกิดหลุดกร่อนออกไปเหลือแต่โครงกระดูก โครงกระดูกก็ยังเปลี่ยนแปลงไปอีก หักออกเป็นชิ้นเป็นอันกระจัดกระจายออกไป เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เท่านั้นก็ยังไม่หยุดการเปลี่ยนแปลงอีก ผุพังออกเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ก็ยังไม่หยุดการเปลี่ยนแปลง แตกผุพังจนเป็นผุยผง เป็นฝุ่นละอองละเอียด ลมพัดมาก็ปลิวไปตามลมบ้างแทรกซึมไปบ้างแทรกซึมในดินไปบ้างเมื่อฝนตก เปลี่ยนแปลงไปจนหมดสภาพตราบใด ที่ยังมีเป็นเม็ดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอัน อันใดอันหนึ่งก็ตามไม่หยุดความเปลี่ยนแปลงคือไม่หยุดอนิจจัง เพราะฉะนั้น สิ่งทั้งปวงในโลก ที่เป็นวัตถุนี้ ไม่มีอะไรคงที่คงทนอยู่ได้เลย ต้องเปลี่ยนแปลงแตกสลายซึ่งรวมเรียกสั้นๆว่าอนิจจัง คือไม่เที่ยงทั้งหมด ทีนี้เมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่าสิ่งทั้งปวงนี้ไม่เที่ยง ไม่ว่าอะไรก็ไม่เที่ยง ย่อมเปลี่ยนแปลงไปหมด เมื่อเราไปยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวัตถุเหล่านี้ หรือในสรีระร่างกายของคนและสัตว์ ก็ชื่อว่าไปยึดถือเอาสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยงเหล่านี้ ในบางครั้งก็ให้ความสุขหรือให้คุณ ก็ยิ่งไปติดอยู่กับความสุขในสิ่งที่ไม่เที่ยงมากขึ้นไปอีก แม้อารมณ์ที่ว่าความสุขนั้นก็ไม่เที่ยงอีก เหมือนกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไปว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ต้องดับไป สิ่งที่ว่าเป็นความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหมดไปสลายไป ด้วยเหตุนี้ จึงต้องเรียนสมาธิเพื่อให้รู้ถึงจุดนี้ เพราะถ้าหากว่าเรียนเพียงหนังสือใช้ความจำ ก็จำได้แต่ตำรับตำราเท่านั้นเอง เมื่อปฏิบัติให้ถึง รู้ถึงจุดนี้ขึ้นด้วยใจจริง ด้วยจิตอันแท้จริง จิตที่รู้เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้น รู้แล้วย่อมหน่าย รู้แล้วย่อมคลายความติด ตัวรู้นี้เป็นตัวปัญญา เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้พิจารณาตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งปวงในโลกไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเราของเขา เป็นธรรมชาติที่อยู่กับโลก เพียงแต่เป็นเครื่องอาศัย ความเป็นไปของคนเราของสัตว์ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แม้สรีระร่างกายของเรานี้ ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เราจะห้ามปรามบังคับขอร้องอย่างใดอย่างหนึ่งขออย่าให้เขาแก่อย่าให้เขาเจ็บอย่าให้เขาตายก็ทำไม่ได้ จึงว่าไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนว่า ให้วางสังขารเสีย คือร่างกาย คำว่าให้วางนั้น หมายความว่าอย่าเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน ที่สอนให้วางนั้น ก็เพื่อให้เพ่งพิจารณาดู สมมติว่า เรานึกว่าตัวเรา นอนอยู่ต่อหน้าเรา และเราพิจารณาว่า คนที่นอนอยู่ตรงหน้าเรา ที่สมมติว่าเป็นตัวตนของเรานั้น ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่เราไม่ใช่เขา พิจารณาอย่างนี้ให้บ่อยๆเข้ามากๆเข้า สมาธิจะเข้มข้นขึ้นปัญญาก็จะฉลาดขึ้น จนปรากฏกับจิตเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง จึงจะเกิดความหน่าย อีกประการหนึ่งเล่าสรีระร่างกายถึงรู้ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ที่ท่านสอนให้วาง คือวางไว้เพื่อดู วางไว้เพื่อพิจารณา ท่านไม่ได้พูดว่าทิ้ง หรือขจัดออกไป ที่ว่าให้ทิ้งหรือขจัดออกไปนั้นนั่นเป็นส่วนกิเลส ราคะโทสะโมหะ นั่นส่วนเหล่านั้นท่านสอนให้ทิ้งให้ขจัดออกไปให้ทำลายเสีย หรือให้ฆ่าเสียคือฆ่ากิเลสได้แก่การทำลายกิเลส แต่ส่วนสรีระร่างกายนี้ ถึงแม้ไม่เที่ยงต้องสลายไปก็จริง ท่านสอนให้วาง เพื่อพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริง อีกประการหนึ่งถึงอย่างไร แม้สรีระไม่เที่ยงอย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องอาศัย เขาไป ถ้าเราไม่อาศัยร่างกายเขาไป เราก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ เรียนธรรมไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ เมื่อไม่มีกายแล้วก็เรียนไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ ธรรมะก็จะไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นได้ก็งออาศัยสรีระนี้เป็นที่อยู่อาศัย แล้วเรียนธรรมปฏิบัติธรรมจึงจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็อย่าหลงติด อยู่ในสรีระร่างกายนี้ว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนและ มั่นคงถาวร ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ไม่มั่นคงไม่ถาวรเป็นอนิจจัง ที่ว่าควรปล่อยวางคือปล่อยวางความยึดถือที่มีมาในปางก่อน ที่สำคัญว่าเป็นตัวตนในปางก่อน ชนผู้ที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะ ย่อมมีความยึดมั่นถือมั่น ครั้นเมื่อได้ศึกษาธรรมะและปฏิบัติแล้ว ก็จงรู้ว่าสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นมานั้นพระองค์ให้วางคือกายนี้ และให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง ตลอดจนเห็นคนอื่นตายนอนอยู่ในโลง ก็นึกว่านั่นเราตายแล้วก็ต้องนอนอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาเมื่อเป็นอยู่เป็นอย่างนี้ ตายแล้วมีเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ สีหน้าผิวพรรณเมื่อเป็นอยู่เป็นอย่างนี้ ตายแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ อีกไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวเขาก็เผา เผาแล้วก็เหลือแต่กระดูกผมขนเล็บฟันหนัง ต่างๆก็หายไปสิ้น สภาพ แห่งความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็หมดไปเหลือแต่ธาตุดินคือกระดูก เป็นอย่างนี้พิจารณาตัวเองให้เป็นอย่างนั้น ไว้บ่อยๆมากๆเข้า การที่เราตั้งจิตพิจารณาตัวเราให้เป็นอย่างนั้น ก็เพื่อให้ถอนความยึดมั่นถือมั่นความยึดมั่นถือมั่นนั้น มันลงดิ่งลึก เข้าไปทุกเส้นเลือด เข้าไปถึงกระดูกภายในน้อยใหญ่ทั้งปวง ความยึดถือว่าตัวตนนี้เป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็น ไม่ใช่เป็นเฉพาะชาตินี้ในชาติก่อนชาติโน้น ต้องเป็นมาแล้ว เพราะถ้าหากว่าปล่อยวางได้คงนิพพานไปแล้วไม่ต้องมาเกิดอย่างนี้อีก แต่เพราะ ความยึดถือไม่หมดไป ไม่รู้ว่ากี่ชาติ ผ่านมาแล้ว อุปาทานความยึดถือก็ยังยึดถืออยู่อย่างนี้มาจนถึงชาตินี้ เพราะฉะนั้น จงพิจารณากายนี้ให้ว่าง ว่าไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา หรือใจความสั้นๆก็คือว่าไม่ใช่ของเรา รูปร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เสียงก็ไม่ใช่ของเรา กลิ่นก็ไม่ใช่ของเรา รสก็ไม่ใช่ของเรา โผฏฐัพพะก็ไม่ใช่ของเรา ธรรมารมณ์ก็ไม่ใช่ของเรา หรือรวมความว่าสิ่งทั้งปวงในโลกนี้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ของเราไม่มีใครเป็นเจ้าของเป็นอยู่อย่างนี้เป็นสภาพอย่างนี้ เหมือนดอกไม้เขาเป็นธรรมชาติ ผลิดอกตูมบานคูมตูมแย้มบานแล้วก็โรย เป็นอยู่อย่างนี้ กายนี้ก็เหมือนกัน เกิดมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากทารกเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวเป็นคนกลางคนเป็นผู้ คนแก่เป็นคนเฒ่าแล้วก็สลายไปหมุนเวียนไปอย่างนี้ ไม่เที่ยงอย่างนี้ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ ไม่ใช่ของใครเป็นในสภาพอยู่อย่างนี้ พิจารณาอยู่อย่างนี้ให้มากๆให้บ่อยๆไว้เป็นอารมณ์ ไม่ต้องใช้สติไม่ต้องใช้สติ พิจารณามากด้วย คือไม่ต้องใช้สัญญาความจำมากด้วย ความจำง่ายๆว่าสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเรา อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเรา เป็นแต่เพียงเรายังอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมเท่านั้น ในร่างกายนี้ ทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้ให้มากๆ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นตามลำดับ จน จิต ที่มีพื้นฐานของสมาธิ ครั้นเมื่อได้มาประกอบปัญญา เข้าร่วมกัน มีพลังแห่งความสงบด้วย มีพลังแห่งความฉลาดด้วย ก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงทางจิตว่า กายนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเรา เป็นสภาพแห่งธรรมชาติโดยจริง ก็จะเกิดความปล่อยวาง ไม่ยึดถือ เหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงอนัตตลกนสูตรกับปัญจวัคคีย์สรุปตอนท้ายที่ว่า นิพพินนังวิรัชติ รูปัสสมิงปินนิบินติ เวทนายปินิปินติ สัญญาณปินิปินติ สังขาราลปินิปินติวิญญาณสมิงปินิปินติ นิพพินนังวิรัชติ วิราคาวิมุตจติคือเมื่อจิต เมื่อนายก็คลายความติด นายในรูป นายในเวทนาในสัญญาในสังขารวิญญาณ รวมความว่า ตัวตนนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อคลายความติด จิตก็จะหลุดพ้น เพราะฉะนั้นจิต ที่เข้าสู่นิพพานไม่ได้เพราะติด อยู่ในรูปอยู่ในเวทนาอยู่ในสัญญาอยู่ในสังขารในวิญญาณ ว่าเป็นเรา และติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ว่าเป็นเราเป็นเขา จึงรวมความว่าการปฏิบัติธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า สรุปแล้วก็คือ รักษาศีลเพื่อชำระกายวาจาให้สะอาด รักษาใจคือเจริญสมาธิให้เกิดความสงบตั้งมั่น เมื่อใจเกิดความสงบตั้งมั่นแล้ว เจริญปัญญาพิจารณาให้เห็น ว่ากายนี้เป็นของว่างไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราใช่เขา พิจารณาไป ให้มากเข้า อุบายให้เฉลียวฉลาดเข้ามากเข้า เมื่อเห็นจริงตามที่พิจารณาตราบใดกับจิต เมื่อนั้นย่อมปล่อยวางย่อมไม่ยึดถือ ที่ปล่อยวางไม่ยึดถือก็คือจิตพ้นจากกิเลสนั่นเอง เพราะหมดอุปาทานเครื่องมัดเครื่องผูกพัน จึงรวมความว่าการพิจารณากายนี้ว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขา เป็นของว่างไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขานั้น มีคุณอย่างมหาศาล แต่บุคคลที่จะมีสติปัญญาพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปได้ ต้องมีจิตเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิเป็นตัวพลังของจิต ที่จะให้เกิดความพิเศษทางปัญญา พิเศษทางจิต จนรู้เห็นธรรมตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ดังที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ ต่อนนี้ไปพึงตั้งใจอบรมจิตให้สงบ เพื่อ ที่จะให้เกิดคุณคือปัญญา อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งการตัดละอาสวะกิเลสถอนความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนของเรา จนถึงซึ่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป